สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ และเด็กเอ๋ยเด็กเลวในสัปดาห์นี้ครับ บอสอยู่กับต้นอ้อครับ ต้นอ้อมาจากองค์กรที่มีชื่อว่า Morpor Rebellion องค์กรเขาเขาคืออะไรมาจากโรงเรียนไหนมันเริ่มต้นเป็นมาอย่างไรคุยกับเขากันครับ วันนี้ผมอยู่กับต้นอ้อเลยครับ สวัสดีครับต้นอ้อครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ต้นอ้อนะคะ จาก Morpor Rebellion ค่ะ
ครับ
เราเราสามารถพูดชื่อโรงเรียนตรงๆได้เลยปะ
อ่ะสักเอาเป็นนามย่อก็ได้ที่ไหนหนไหนเออโรงเรียนหญิงล้วนชื่อดังย่านไหนว่ามาเออ
ค่ะก็ก็เป็นองค์กรเล็กๆจากโรงเรียนหญิงล้วนชื่อดังค่ะ ย่านคลองผดุง อยู่ใกล้ๆหัวลำโพง อยู่ติดกับตลาดน้อยค่ะ
อ๋อ
ก็สีประจำโรงเรียนเป็นกรมกรมท่าฟ้า
ค่ะครับสักโรงเรียนหนึ่งแล้วแหละฮะ
ค่ะ
อ่ะกลับเข้าสู่เรื่ององค์กรกันดีกว่าครับ Morpor Rebellion เออมันมันมันเริ่มต้นมันเป็นมายังไงครับต้นอ้อครับ
ค่ะจุดเริ่มต้นของ Morpor Rebellion นะคะก็เป็นก่อนวันที่จะมีแคมเปญหนึ่งธันวาบอกลาเครื่องแบบเนาะ
อืม
ก็ของนักเรียนเลวเนี่ยแหละค่ะ
อ่า
ซึ่งเราเองเนี่ยมีความรู้สึกว่าเราอะอยากแต่งแต่ว่าถ้าเกิดเราแต่งคนเดียวเอ๊ะเราก็น่าจะโดนหนักเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็แบบเอ๊ะเราควรจะแสวงหาแนวร่วมแล้วก็ลองดูว่าตั้งโพลดูว่าเออในโรงเรียนเนี่ยมันจะมีคนแต่งเหมือนเราไหม
อืม
นั่นแหละค่ะก็เลยตอนแรกเนี่ยก็เลยมีการโพสต์ story ไอ จี ก่อนเอาจริงๆนี่คือวันก่อนวันที่หนึ่งธันวาค่ะวันก่อนที่เป็นวันหนึ่งธันวา
อืม อืม ครับ
ก็คือวันที่สามสิบพฤศจิกายน
อืม
คืนวันนั้นนะคะ
อืม
ก็คือคุณครูเนี่ยส่งข้อความเข้ามาในไลน์กลุ่มห้องเป็นข้อความที่ส่งมาจากครูฝ่ายปกครองเนาะ
ครับ
ว่าไม่อนุญาตให้นักเรียนแต่งชุดไปเวทมาโรงเรียน
อืม
ในวันที่หนึ่งธันวาคม
อืม
มิฉะนั้นจะไม่ให้เข้าเรียนหรือเข้าโรงเรียน
อ่า ครับ
ค่ะเราเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่ยอมนะอะไรเงี้ยก็เลย
อืม
โพสต์ story ไอ จี ว่าเออเราจะแต่งชุดไปเวทมาโรงเรียนแล้วถ้าเกิดถ้าเกิดโรงเรียนเนี่ยไม่ให้เราเข้าเรียนเราก็จะจัดม็อบหน้าโรงเรียน
อืม อืม
แล้วก็มีการทำ คิว อาร์ Code ของ Line Square เอ่อ Line Square ขึ้นมาค่ะ
อืม
เพื่อที่จะให้เด็กนักเรียนในโรงเรียนเนี่ยเข้ามาพูดคุยกันแล้วก็ตั้งโพลด้วยว่าใครจะแต่งมากับเราบ้าง
อืม ครับ
ค่ะแล้วเราก็ได้มีการประสานกับทีมนักข่าวค่ะจากไทย พี บี เอส มาสองคนเพื่อที่จะมาติดตามสถานการณ์ในวันนั้น
อืม ครับ
ด้วยค่ะ ก็มีการนัดแนะกันว่าแบบว่าโอเคเดี๋ยวเราจะ นัดตรง จุดบริเวณใกล้ๆโรงเรียนก่อนแล้วค่อยเดินเข้าโรงเรียนพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ ก็มีคนแต่งชุดไปเวทเต็มเนี่ยมาประมาณแปดคน แล้วก็อีกประมาณสิบกว่าคนนะคะก็มีการแต่งชุดนักเรียนปกติแต่ว่ามีการแบบว่า เอ่อแต่งตัวผิดระเบียบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนแบบว่าเออฉันอาจจะไปถึงขั้นแต่งชุดไปเวทมาโรงเรียน ไม่ได้เอ้ยได้อาจจะไม่ถึงขั้นนั้น กับการแต่งชุดไปเวทแต่ว่าฉันน่ะจะแสดง symbolic สักหน่อยว่าตัวฉันน่ะจริงๆแล้วอยากจะแต่งแต่ฉันไม่สามารถทำได้อะไรเงี้ยเขาก็มาร่วมเดินขบวนแล้วก็เดินเข้าโรงเรียนกับเรา
อืม อืม
ค่ะ
เยอะไหมครับ
ก็ประมาณยี่สิบคนค่ะ
อืม แล้วท้ายที่สุดผลมันเป็นยังไงเขาเขาให้เข้าโรงเรียนไหม
สุดท้ายเขาก็ให้เข้าค่ะ แต่ก็มีการเปิดห้องห้องปกครองให้เข้าไปนั่งอยู่ในห้องปกครอง
อืม
ใช่แล้วก็ให้เราเซ็นว่าแบบมีใครบ้าง ที่ทำผิดกฎมาวันนี้แล้วก็เข้าแคมเปญนี้แต่พวกเราก็ไม่เซ็นนะคะเพราะว่า มีมติร่วมว่าเซ็นหรือไม่เซ็นก็คงจะเหมือนกันเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็คง โดน โดนหักคะแนนหรือว่าโดนอำนาจนิยมในโรงเรียนเนี่ย ทำอะไรบางอย่างอยู่ดีก็เลยไม่เซ็น
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอ่ะกลับไปที่เรื่องเรื่องชุดนักเรียนเออชุดนักเรียนเนี่ยมันก็มีมันก็มีมานานแล้วเขาก็แต่งกันมาเอ้ยทำไมจู่ๆเราถึงนึกอยากไม่อยากใส่ เออเราเห็นด้วยกับแคมเปญที่เขา มันเกิดขึ้นในสังคมหรือหรือยังไงเราเห็นด้วยกับเขาในประเด็นไหนหรือว่าก็แค่อยากจะทำตามเพราะมันเป็นใช้คำว่ากระแสได้ไหม อืม
อืม ส่วนตัวเราเองก็เล็งเห็นถึงปัญหาของชุดนักเรียนมานานแล้วนะ
ครับ
จริงๆชุดนักเรียนเนี่ยมีหลายคนบอก ผู้ใหญ่ในสังคมเองก็บอกว่ามันช่วยลดความเหลื่อมล้ำของเหลื่อมล้ำของฐานะของนักเรียนแต่เรามองว่ามันมันยิ่งทำให้เกิดปัญหาหรือความเหลื่อมล้ำของสังคมมากกว่าอีก
อืม อืม อืม
มีข่าวพ่อแม่กี่คนแล้วที่จะต้องไปขโมยไปไปทำยังไงก็ได้ให้ลูกเนี่ย มีชุดไปโรงเรียน
อืม
อันนี้คือความเท่าเทียมที่แท้จริงหรอ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อรัฐไม่มีสวัสดิการให้เราถึงขั้นนั้นจริงๆอะ
อืม
แล้วก็เรารู้สึกว่า ชุดนักเรียนเนี่ยคือเครื่องมือของอำนาจนิยมเครื่องมือของเผด็จการที่ตั้งตั้งจงใจเนี่ยจะให้เราเนี่ยอยู่ภายใต้การปกครองนั้น
อืม
ด้วยการที่เอาชุดมาครอบเรา สั่งให้เราแบบ ต้องแต่งชุดแบบนั้นแต่งชุดแบบนี้กระโปรงยาวไม่เกินนั้นถุงเท้ายาวได้ไม่เกินนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็คือจริงๆคุณคุณตั้งคำถามกับเรื่องนี้มาตั้งนานแล้วแหละเพียงแต่ว่าไอ้แคมเปญที่ว่าเนี่ยมันเป็นมันเป็นชนวนโอกาสให้คุณได้ได้ขบคิดกับมันอย่างจริงจัง
ใช่
ครับและนั่นคือจุดเริ่มต้นขององค์กรที่มีชื่อว่า Morpor Rebellion ครับอ่ะเราตั้งขึ้นมาแล้วเราจุดประสงค์มันเพื่อ
จุดประสงค์ของ Morpor Rebellion เหรอคะ
อืม
เรารู้สึกว่าไอตอนที่เราตั้งเนี่ย จริงๆใจเนี่ยอยากจะตั้งมานานแล้วแต่ว่าตอนที่เราตั้งขึ้นมานี่คือมันปุบปับมาก
อืม
ก่อนก่อนวันนั้นวันหนึ่งแล้วก็มีการตั้งขึ้นมาแล้วก็ท้ายสุดแล้วก็มีสมาชิกเข้ามาร่วมเยอะแยะมากก็เกินความคาดหมายมาก ก็มีความรู้สึกว่าการมีองค์กรของนักเรียน อยู่ในโรงเรียนแล้วก็เป็นปากเป็นเสียงให้นักเรียนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ควรจะมีแบบนี้เกือบทุกๆโรงเรียน
อืม อืมคือเพื่อเป็นปากเป็นเสียงให้ให้คนในในโรงเรียนนั่นแหละได้ได้เขาตีแผ่เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น
ใช่
ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างฮะเพื่อนเขาว่าไงบ้างสังคมว่าไงบ้างครูว่าไงบ้าง
ผลตอบรับออกมาก็ค่อนข้างดีนะคะคิดว่าดีดีเลยแหละค่ะ ก็
อืม
เด็กในโรงเรียนก็ สนใจถึงการมีอยู่ขององค์กรนี้แล้วก็มีการเข้าร่วมแคมเปญที่เราคิดแล้วก็ช่วยกันออกความคิดเห็นตลอดด้วยเนาะแล้วก็
อืม อืม
ด้วยกระแสสังคมด้วยเนี่ย สังคมก็มีความสนใจในวันนั้นเพราะว่าเราเนี่ยมีการ ตั้ง Twitter ขึ้นมาวันที่หนึ่งธันวาเนาะตั้ง Twitter เพื่อมาอัปเดตสถานการณ์ในตอนนั้น
อืม อืม
ตั้งแต่แบบเช้าจดเย็น
อืม
ก็ ก็มียอดรีทวิตก็แบบหลักหลายหมื่นนะคะเกือบน่าจะเกือบแสนด้วยถ้าเกิดเอาหลายๆที่มารวมกันเพราะว่ามีทั้งตอนที่แบบว่าเราถ่ายคลิปทั้งตอนที่เราโดนขังในห้องทั้งตอนที่ถือโทรโข่งออกไปตะโกนกลางสนามโรงเรียนว่าเออถ้าเกิดไม่ให้เด็กนักเรียนที่แต่งชุดไปเวทมาขึ้นเรียนเนี่ยเราจะจัดม็อบกลางโรงเรียนตรงนี้นะแล้วก็
อืม
แม้กระทั่งตอนที่เพื่อนเราเนี่ยตะโกนปล่อยเพื่อนเรา อยู่หน้าห้องที่เรากำลังจะถูกเซ็นตัดคะแนนเนี่ย
อืม
ก็คือเป็นไวรัลมากแล้วเราก็ไม่คิดว่า เด็กในโรงเรียนเราเนี่ย จะมีสปิริตในการแบบลุกฮือขึ้นมาแล้วก็ตะโกนปล่อยเพื่อนเราหน้าห้องห้องนั้นเป็นร้อยๆคนได้ขนาดนี้อะไรเงี้ย ผลตอบรับมันดีมากแล้วเราเชื่อว่าแบบถ้าเกิดเราทำไปเรื่อยๆแล้วแบบ ทุกคนเห็นว่าเออ มันดีว่ะแล้วก็ออกมาร่วมกันเยอะๆค่อยๆกล้าขึ้นมาอะไรเงี้ยมันจะเป็นเรื่องที่ดีมาก
อืม ครับแล้วสุดท้ายแล้วมันมันมันจบลงยังไงเออเหตุการณ์วันนั้น
เหตุการณ์วันนั้นท้ายสุดแล้วอะค่ะก็ได้ขึ้นเรียนค่ะแต่ว่าขึ้นเรียนแบบว่าไม่กี่คาบหลังจริงๆขึ้นเรียนแบบว่ากินเวลาเรียนไปเยอะมากแล้วก็แบบน่าจะประมาณสองสามวิชาเองอะค่ะที่ได้ขึ้นเรียน
อ่า ก็คือก็ ไม่รู้ทำอะไรที่ห้องปกครอง ยื้อยื้อยุดฉุดกระชากกัน ก็ โรงเรียนก็อยากจะเอาชนะคุณว่าอย่างนั้นแหละ แต่สุดท้ายก็ก็รอดมาได้โดนตัดคะแนนไหมฮะ
โดนตัดคะแนนสูงสุดเลยค่ะประมาณสี่สิบสามคะแนน
เท่าไหร่ โอ้
แล้วก็แบบ แล้วตอนนี้ก็คือจบชั้นม สี่ แล้วเนาะตัวเราเองจบม สี่ แล้วแล้วก็จบมาด้วยคะแนนแบบคะแนนความประพฤติอะเต็มร้อยอะมีอยู่แค่แปดคะแนนก็คือโดนตัดไปถึงเก้าสิบสองคะแนนในภายหลัง
อืม อืม
เพราะว่าเขาเล็งเล็งเรามาก และทีนี้เขาก็จะมาดูเรามาตรวจเราทุกวันว่าวันนี้เราผิดอะไรบ้างแล้วก็ตัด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 
อืม ไม่มีผลต่อคุณไหมครับ
ถามว่ามีผลต่อเราไหม
อืม
เรารู้สึกว่า สิ่งที่พวกเขาทำมันไม่สามารถ ทำร้ายเราได้เลยสักนิด
อืม
เพราะว่าเราเตรียมใจมาแล้วเรารู้สึกว่าเราแข็งแกร่งมากแล้วเพื่อนๆเราก็ empower ตัวเราได้ได้ดีมาก
อืมคุณรู้สึกว่าโรงเรียนมันไม่แฟร์ไหมอ่าพี่
ไม่แฟร์มากๆค่ะ รู้สึกว่าการกดขี่ด้วยระบบอำอำนาจนี่มันก็คือเรื่องเรื่องแย่ๆมากๆอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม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  สุดท้ายแล้วฮะเดี๋ยวคุณบอกว่าอยากจะจัดม็อบมีบ้างไหมฮะสักครั้งหนึ่ง
ในโรงเรียนนะคะ
อ่าฮะ
ยังคิดหวังว่าจะมีอยู่ค่ะแต่ก็ยังบอกไม่ได้ว่าเมื่อไหร่อาจจะต้องใช้เวลาเตรียมการอ่า
ครับอาจอาจจะรอติดตาม
ระวังไว้ดีๆนะคะโรงเรียน
<laughs> อ่ะอาจจะรอติดตามว่าเฮ้ยมันมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่กัน ครับน่าสนใจฮะต่อไปครับหลังจากที่เรารู้ถึงจุดเริ่มต้นมาแล้วมันเป็นมายังไงแล้วก็เขาผ่านอะไรกันมาบ้างสมบุกสมบันพอสมควรครับแนวทางในปัจจุบันล่ะฮะเออเราทำอะไรอยู่ครับแล้วก็เราจะขับเคลื่อนมันไปในทิศทางไหนอะไรยังไงฮะ
ค่ะตอนนี้ Morpor Rebellion นะคะแบ่งเป็นสองส่วนเนาะ
อืม
ภายใต้ชื่อของ Morpor Rebellion เองเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นภาคีภาคี Morpor Rebellion ด้วยแล้วก็มีพรรคที่ลงสมัครพรรคประธานสภานักเรียน
อืม
ก็คิดว่าภาคีเองเนี่ยจะทำพรรคเป็น subset แล้วก็ส่งลงประธาน ลงสภาทุกๆปีเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ในส่วนของภาคีเองเนี่ยก็จะมีการเรียกร้องเรื่องการเมืองภายนอกโรงเรียนด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับเรื่องน่าสนใจอยู่นี้ก็คือเด็กมัธยมอ่ะก็ในปีในช่วงหลังๆมาเนี่ยก็มีความสนใจเรื่องว่าจะเป็นเรื่องสังคมเศรษฐกิจการเมืองกันมากขึ้นเออว่าอาจจะอยากถามนี้ว่าอะไรทำให้คุณสนใจในประเด็นเหล่านั้นซึ่งมันก็มันก็ดูคนทั่วไปเขาก็ไม่สนใจกันแต่ว่าเออทำไมคุณถึงสนใจ
หมายถึงว่าสนใจเกี่ยวกับ การเปลี่ยนแปลงของสังคม
อืมใดๆก็ตาม
ใดๆก็ตาม เรารู้สึกว่า เรารู้สึกว่าชีวิตคนเราเกิดมาเนี่ยมันเกิดมาพร้อมกับการเมืองแล้วก็ตายไปพร้อมกับการเมืองอะการที่คุณเกิดมาแล้วคุณแบบ
อืม
ไม่ได้รับสวัสดิการใดๆจากรัฐแล้วก็แบบทั้งๆที่คุณเสียภาษีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็คือความอยุติธรรมแล้วอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็แบบ เอ่อพอเข้ามาโรงเรียนโรงเรียนก็เอ่อไม่ใช่ที่ที่ปลอดภัยสำหรับเด็กและการเรียนรู้อีก สังคม
อืม
สังคมไทย ผูกติดกับ เรื่องศีลธรรมผูกติดกับแบบหล่มผูกติดกับแบบ อนุรักษ์นิยมจนมันกดทับเราขนาดนี้แล้วก็รู้สึกว่าเราควรที่จะแบบปลดแอกมันออกมาแล้วก็เปลี่ยนแปลงมัน เพื่อที่จะให้ไปสู่สังคมที่เราต้องการ
อะไรทำให้คุณตระหนักอะอะไรทำให้คุณมองเห็นมันอะ
เอ่อเอาจริงๆคือที่บ้านเนี่ย อันนี้ก็แบบยกความดีความชอบให้ที่บ้านนิดนึงที่บ้านเนี่ยคือปลูกฝังเรื่องการเมืองตั้งแต่เด็ก
อืม
อืมแล้วแล้วแบบพอเราโตขึ้นมาหน่อยอ่ะเรามีความก็ยังมีความสนใจเรื่องนี้แล้วเราก็หาศึกษาเองเรื่อยๆจนกระทั่งแบบว่าเอ่อขบวนการของนักเรียนน่ะนักศึกษาอะไรเงี้ยมันแข็งแกร่งขึ้นอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าแกฉันอยากเข้าร่วมขบวนการเปลี่ยนแปลงนี้แล้วก็ได้เข้ามาทำตรงนี้ค่ะ
อืม อืม ครับ ก็คือบริบท การเติบโตมีผลต่อเรา
ใช่แล้วก็การตั้งคำถามด้วย เนาะ
อืม
การที่เราเริ่มที่จะตั้งคำถามกับสิ่งที่มันอยุติธรรมอะแสดงว่าคุณคุณกำลังเริ่มที่จะแบบ เริ่มที่จะนึกถึงการเปลี่ยนแปลงมันอะเพราะว่า
อืม
คุณรู้แล้วว่าตัวเองโดนกดขี่แล้วคุณก็แบบรู้สึกว่า เฮ้ยฉันว่ามันไม่แฟร์แล้วก็ลุกขึ้นมาที่จะต่อสู้
อืมอืมเขาว่ากันว่าอ่าการศึกษาไทยไม่ได้สอนให้เด็กตั้งคำถามคุณมองแบบนั้นไหมฮะ
มองแบบนั้นค่ะ
อืมมันยังไง
จนจนถึงตั้งแต่อดีตเนาะจนถึงปัจจุบันเนี้ยก็ยังมีเด็กที่ยังไม่กล้าที่จะตั้งคำถามอะเพราะว่ากลัวโดนโดนดุโดนด่าโดนว่าโดนครูหักคะแนนโดนครูโดนครูใช้อำนาจมากดโดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่กล้าแล้วก็แบบรู้สึกว่าตัวเองไม่มีแนวร่วมมากพอที่จะปกป้องแล้วก็ช่วยเหลือหรือ
อืม อืม
empower
อืม
ก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เขาไม่กล้าที่จะ ออกมามาตั้งคำถามหรือเริ่มทำอะไร
อืม ครับอย่างน้อยๆตอนนี้คุณก็มีองค์กรนี้ support คุณได้
ค่ะ
ครับอ่ะสุดท้ายแล้วเราคุยถึงจุดเริ่มต้นแล้ว บั้นปลายขององค์กรนี้หรือว่าแนวทางต่อไปในอนาคตคุณมององค์กรนี้มันมันจะเป็นยังไงต่อฮะ
เป้าหมายของอนาคตขององค์กรนี้อะค่ะ
อืม
ภาคี Morpor Rebellion เนี่ยก็คือ ภาคีของโรงเรียนโรงเรียนหนึ่ง
อืม
องค์กรในโรงเรียนแห่งหนึ่ง
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่า เราอยากให้ทุกๆโรงเรียนจริงๆอะ
อืม
มีมีองค์กรของนักเรียนที่เข้มแข็งอะแล้วท้ายสุดเรากลับมารวมศูนย์กันเป็นปึกแผ่นแล้วก็เริ่มออกมาปฏิวัติ
อืม อืม
เปลี่ยนแปลงสังคมร่วมกันอะ
อืม
ซึ่งแบบว่า สี่เสาของการปฏิวัติมันก็จะมีแบบ เอ่อ อำนาจจากรัฐหมายถึงว่าในเชิงทหารตำรวจหรืออะไรทำนองนั้นนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ประชาชน
อืม
เออ แล้วก็แบบ
อืม
แรงงาน
ครับ
นักศึกษานักศึกษานักเรียนอะ ซึ่ง
อืม
ซึ่งการการดำเนินขบวนการเปลี่ยนแปลงประชาธิปไตยในบ้านเราเนี่ย เออมันไม่เคยมีนักเรียนออกมาต่อสู้มากขนาดนี้
อืม
ในประวัติศาสตร์มาก่อนอะแล้วเรารู้สึกว่าตอนนี้มันเริ่มที่จะมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเรารู้สึกว่าเวที่มันจะไปต่อในอนาคตอะมันควรจะเป็น ถ้ามันเป็นปึกแผ่นได้ แบบจริงๆมันก็แบบ คือแบบเราก้าวเท้าขึ้นไปปฏิจะปฏิวัติได้อีกขั้นหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย
อืมคุณอยากให้มันเปลี่ยนแปลง
ใช่แล้วรู้สึกว่าการมีองค์กรของนักเรียนนี่มันมันดีมากอะแล้วมันก็ควรจะมีทุกโรงเรียนเพื่อที่จะแบบเข้ามารวมอยู่ด้วยกัน
ถ้าเปลี่ยนหนึ่งอย่างได้ในประเทศนี้คุณอยากเปลี่ยนอะไรครับ
หนึ่งอย่างเหรอคะ
อืมสักอย่างหนึ่งอ่ะ
โอ้ยอยากอยากเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างในประเทศนี้
หลายคนก็บอกว่าคำถามเนี้ยเฮ้ยอยากเปลี่ยนหลายอย่างจังเลยเออแต่ว่าการเลือกสักอย่างหนึ่งอืม
เราเรา เรารู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงประเทศนี้มันมันแบบจริงๆมันยากนะมันเหมือนแบบว่า เราพลิกแผ่นดินกลับแล้วสร้างขึ้นใหม่มันก็คงจะง่ายกว่าด้วยอะไรเงี้ย
อืมถ้าดีดนิ้วแล้วเปลี่ยนอะไรสักอย่างได้อยากเปลี่ยนอะไรเออ
เอออยากเปลี่ยนอะไร อุ๊ยอันนี้อันนี้จะดูอุดมคติไหม
อ่ะไม่
หรือว่าอยากเปลี่ยนให้คนเท่ากันอะ
อยากฟังอ่า
อยากเปลี่ยนให้คนเท่ากันอะมันจะดูกว้างไปไหม
อืม ไม่ไม่ไม่
ก็ดูไม่กว้างไป
อืม
อยากให้อยากให้ ไม่มีความเหลื่อมล้ำต่ำสูงอะ
อืม
ไม่อยากให้มันมีศักดินา
อืม
อยากเห็นความเป็นคนที่เท่าเทียมกันและยอมรับกันจริงๆอะอยากเห็นคนเท่ากันในประเทศนี้ แบบคำว่าคนเท่ากันจริงๆมันดูขายฝันนะแต่
อืม
แต่แบบในเวนี้อาจจะแบบ อยากให้ทุกคนเข้าถึงสวัสดิการที่เท่าเทียมมีสวัสดิการที่ดี
อืม อืม
แค่นี้ก็คือแบบ เพียงพอแล้วแล้วทุกคนให้ให้เกียรติกันแล้วก็เห็นกันในฐานะเป็นมนุษย์คนหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม
มันมันคงจะดีมากอะ
อ่า น่าสนใจฮะคุณบอกว่าอยากให้คนเท่ากันแต่ว่าใน ในโลกที่เกิดมาโรงพยาบาลที่เกิดเนี่ย มันก็ความเหลื่อมล้ำแล้วอะ เออเกิดโรงพยาบาลเอกชนเกิดโรงพยาบาลรัฐ มันก็ความเหลื่อมล้ำแล้วเรามองแบบมันมันจะเป็นไปได้ไหมในประเทศนี้
เราว่ามันเป็นไปได้นะ
อืม
จริงๆเราว่ามันเป็นไปได้
ครับ
เราว่ามันเป็นไปได้ค่ะ
อาจต้องใช้เวลา
แต่ต้องใช้เวลา
คุณคิดว่านานไหม
การเปลี่ยนแปลงมันใช้เวลาเสมอ
ชั่วชีวิตนี้คุณคิดว่าจะได้เห็นไหมสิ่งนั้น
ถ้าช่วงชีวิตนี้ไม่ได้เห็นคิดว่าก่อนตายอาจจะได้เห็นมันเปลี่ยนไปมากกว่านี้สัก สี่ห้าเก้า
อาจจะดีขึ้น
อ่ะ
แน่นอนครับ ขอให้สมดังปรารถนาฮะจริงๆเรื่องคนเท่ากันเนี่ยมันก็ เอ่อมันมันมันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมานั่งทำให้คนเท่ากันนะมันมันคือสิ่งที่ โลกควรจะเป็นแบบนั้นอยู่แล้วฮะ นั่นแหละครับและทั้งหมดนี้คือต้นอ้อครับจากองค์กรที่มีชื่อว่า Morpor Rebellion ครับอ่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามคุณได้ทางไหนบ้างครับต้นอ้อครับ
ค่ะมอพอ Rebellion เนาะ
ต้นอ้ออืม
ตอนนี้ก็มีทั้ง ไอ จี อะค่ะ
ครับ
แล้วก็อ่า Twitter ชื่อ
อืม
Rebel มอพอค่ะ at at R E B E L M O R P O ค่ะ
ครับ ครับ นั่นแหละฮะก็ติดสามารถติดตามองค์กรนี้ได้ได้ในช่องทางที่กล่าวไปเลยครับ
อ๋อแล้วก็กำลังจะมี Facebook Fanpage ด้วยค่ะ
อ่า ก็คือจะสะกดยังไงหรือเหมือนกันเลย
คิดว่าจะจะชื่อ Morpor Rebellion ค่ะ
โอเค ก็ฝากคุณผู้ชมติดตามครับ อ่ะ และส่วนเด็กเอ๋ยเด็กเลวนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามเด็กเอ๋ยเด็กเลวได้ในทุกๆวันอาทิตย์แบบนี้ครับ และวีคต่อไปเราจะไปคุยกับคนในองค์กรใดมาจากโรงเรียนไหน เขาจะพูดเรื่องอะไร คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ทุกวันอาทิตย์แบบนี้เลย แล้วก็ฝากคุณผู้ชมสนับสนุนเราแบบนี้ตลอดไป และนี่คือเด็กเอ๋ยเด็กเลว สวัสดีครับ
ผู้ใหญ่สมัยชาติพัฒนารวมจับมือเด็กพาชาติไทยเจริญ ผู้ใหญ่เอ้ยผู้ใหญ่ดี ต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน ผู้ใหญ่เอ้ยผู้ใหญ่ดี ต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน